ก็ต้องการสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับกิจกรรมนะครับแจกผึกชิตตันที่บั๊กอยู่นั่นเองนะครับหลายคนรอคอยกันเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เลยแหละสดๆร้อนๆจากเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับ GM และทีมงานได้ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะแจกวันไหนนั่นเองนะครับเป็นอะไรถึงบั๊กนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมตัวนี้ก่อนว่ามันบั๊กยังไงนะครับในส่วนกิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับเห็นปะนะครับวันที่หนึ่งนะครับแจกไอเทมฟรีปี สองพันยี่สิบสอง วันเดียวเท่านั้นก็คือวันนี้เลยวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับก็จะมีของแจกสองอย่างก็จะมีคู่หูเยติแล้วก็ผึกชิตตันนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมที่ลงเล่นแล้วก็ drop จากการลงเล่นนะครับไอ้ drop จากการจบเกมนะครับแล้วก็จะได้โทเค็นนะครับเป็นเศษผึกชิตตันนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาแลกในส่วนนะครับแลกในส่วนผึกชิตตันก้อนใหญ่นั่นเองนะครับแบบนี้นะครับครบหนึ่งร้อยอันแลกเป็นหนึ่งอันนะครับสำหรับผึกชิตตันแล้วก็นำผึกชิตตันเนี่ยมาแลกชุดนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนที่ GM ประกาศดีกว่านะครับว่า GM ประกาศว่าอะไรได้รับวันไหนนั่นเองสำหรับผึกชิตตันฟรีๆถาวรนะครับไปก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่เลยนะครับ GM ได้ประกาศเมื่อ ยี่สิบหก นาทีที่แล้วนะครับพี่ก็มาเห็นพอดีนะครับประกาศจากทีมงานนะครับเนื่องจากกิจกรรมนับลงเล่นแล้วรับผึก รับผึกชิตตันมีปัญหานะครับจึงทำให้ผู้เล่นไม่สามารถรับผึกชิตตันได้หลังจากจบเกมนะครับผมเราจะทำการชดเชยให้กับผู้เล่นในวันเสาร์ที่แปดมกราคมนะครับอาทิตย์หน้าโอ้โห อีกนานเลยนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับผมโห พี่ไม่แน่ใจว่าจะจะนานทำไม <laughs> น่าจะวันพรุ่งนี้ก็ได้เนาะนะครับผมก็เขาประกาศมาแล้วนะคือวันที่แปดมกราคม นะครับอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับผมทางทีมงานต้องขออภัยความไม่สะดวกนะครับกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหลายคนก็มาขอแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเลยก็มาอ่านกันดูนะครับประมาณนี้เลยอยู่ในเพจกันหน้า Free Fire Thailand เลยนะครับ GM ได้ อัปเดตนะครับประกาศจากทีมงานล่าสุดเลยนะพี่ก็รีบมาอัปเดตให้ฟังกันเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตสรุปคร่าวๆก็คือจะลงเล่นนะครับแล้วก็ drop จากการจบเกมได้ เศษผึกคิตตันเนี่ยในวันที่แปดนั่นเองเริ่มวันที่แปดนะพี่จะมารีวิวอีกทีนึงละกันนะครับในส่วนนี้แต่ GM ประกาศแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวันที่สองสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นซ่าท้าปีใหม่ทำภารกิจรายวันสะสมโทเค็นปีใหม่ก็คือโทเค็นสองสองตัวนี้นะครับ Welcome สองพันยี่สิบสอง โทเค็นนั่นเอง login เข้ามารับไปเลยหนึ่งโทเค็นนะครับแล้วก็จะมีลงเล่นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงรับเป็นในส่วนอ่า ยี่สิบอ่าสองพันยี่สิบสองโทเค็นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสองโทเค็นเลยนะครับมาแลก ในส่วนของฟรีก็จะมีรูปปั้นนะครับมีลาย paint หน้านะครับนี่ดูใกล้ๆเท่ปะ โอ้โหเท่จัดๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกระเป๋านะครับนี่เป็นไงหุ้ยกระเป๋าเอฟเฟกต์อย่างสวยสีฟ้าด้วยนะครับนี่เป็นไง นะครับแล้วก็จะมี skin ปืน เอ เค สี่เจ็ด นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับผมอัตราการยิงนะครับบวกหนึ่งความเร็ว reload บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ magazine ลบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วน skin ระเบิดนะครับนี่เท่ปะ โคตรเท่นะครับเวลาถือก็จะประมาณนี้โคตรเข้ากับชุดอะนะครับชุดนี้น่าจะมาตู้สุ่มแปดทีนะเพราะว่าพี่เห็นเซิร์ฟนอกมาเขาอยู่ในส่วนตู้สุ่มแปดซีส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมารูปแบบไหนนะครับสำหรับชุดนะครับ New Age นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้แหละสำหรับของฟรีวันพรุ่งนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูชุดกันดีกว่านะครับไหนๆก็พูดแล้วนะครับผมเออนะครับชุดนี้เนี่ย อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นชุด New Age กิจกรรม New Age นั่นเองนะครับชุดผู้หญิงได้แจกฟรีไปแล้วนะครับชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นตู้สุ่มนะนะครับน่าจะเป็นตู้สุ่มนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับนี่เป็นไงทรงผมโคตรเท่นะใส่แมสด้วย ชุดเนี่ยเสื้อตรงนี้ก็จะมีอะไรวะเขาเรียกอะไรเนี่ยลอยๆอยู่ข้างๆเนี่ย คู่หูเหรอคู่หูชุดเหรอนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีกางเกงนะครับนี่เป็นไง รองเท้านะครับนี่ประมาณนี้โอ้โหโคตรเท่ว่ะสีฟ้า เอฟเฟกต์โคตรสวยบอกเลยเอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับพี่รีวิวไปเมื่อเช้าเลยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนาะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะครับตามเพื่อนกลับมาเนี่ยนะครับตั้งตี้ขยี้ปีใหม่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเพชรโคตรคุ้มแล้วก็รับกล่องแรกเนี่ยนะครับเชิญคนแรกเนี่ยได้ skin ปืนถาวรด้วยนะครับเป็น skin ปืน เอ็ม หกสิบ นะครับค่า stat ก็คือ damage บวกหนึ่งนะครับ magazine บวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองโหสีสันอย่างสวยนะครับนี่โอ้โห เอ็ม หกสิบ นี่ยิงรัวๆเลยนะครับใครที่อยากใส่พี่ก็ได้นะครับเหลืออีกคนนึงเนาะ ยู ไอ ดี พี่ เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหกศูนย์หกสอง นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ ยู ไอ ดี พี่ใครที่ใจดีใส่ให้พี่ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้ากันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ยังบั๊กอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดเลยนะพี่ไปดูเซิร์ฟนอกมาแล้วตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วนะครับเป็นกิจกรรมเอ่อยังไงอะปลดล็อกแผนที่นะครับผมนำโทเค็นดอกซากุระมาปลดล็อกแผนที่เดี๋ยวพี่มารีวิวแล้วกันพอกิจกรรมเปิดนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกเขาเปิดหมดแล้วนะครับเหลือแต่เซิร์ฟไทยนี่แหละยังไม่เปิดนะครับผมพี่ก็งงเหมือนกันนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวรอ GM ยืนยันอีกรอบนึงนะครับผมเนาะแล้วก็ มีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับร้านค้าลดราคาโอ้โหสุดจริงๆนะสำหรับใครสายแอคสายเต้นเนี่ยมาดูท่าทางได้เลยนะครับลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูดิ โคตรเยอะนะครับดู โอ้โหพี่ว่าจะจัดท่าทางไหนวะท่าทางอะไรนะโอ้ยมีของหมดด้วย <laughs> ขายโคตรดีเนี่ยแต่ท่านี้พี่มีแล้วนะนะครับท่าแบบส่งดอกกุหลาบนะครับอ่านะครับแล้วก็จะมีท่าอะไรนะที่หมดเมื่อกี้มีท่าเดียวหรือเปล่าที่หมด ประมาณนี้แหละนะถ้าอื่นยังไม่หมดนะนะครับผมหรือว่าใครที่ท่านี้ไม่หมดก็สามารถซื้อได้เลยนะครับสำหรับท่าทาง ลดราคานั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมก็จะหมดกิจกรรม อีกเก้าวันหรือเปล่าเนี่ยเขาเขียนบอกเก้าวันเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมข้าวข้าวนะครับที่ยังบั๊กอยู่นะครับเห็นปะน่ะนะครับเนี่ยวันเดียวเท่านั้นหนึ่งมกราคมนะครับปกติเราจบเกมเราจะได้ไปเศษผลึกคริสตัลนะครับผมแล้วก็จะเอามาแลกเป็นผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวรอกันได้เลยเนาะนะครับวันที่แปดใจเย็นๆใจเย็นๆวัยรุ่นสายฟรีใจเย็นๆนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้เข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่เข้าดูก่อนนะนะเพราะว่าเข้าในความชอบเด้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเข้านี้มันจะเด้งไปกิจกรรมเอ่อ map นะครับ map ที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นะครับที่มันบั๊กอยู่เห็นไหมนี่แหละกดเข้าไปมันจะไปตรงนั้นนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมเข้าเล่นนะครับด่านใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมสายฟรีที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็สำหรับประกาศนะครับที่ GM ประกาศนะครับชัดเจนแล้วนะครับวันที่แปดนะครับย้ำว่าวันที่แปดรับการยกเซิร์ฟนะครับผมนะก็คือต้องเล่นให้จบเกมแล้วก็ นำเศษผลึกคริสตัลมาแลกเป็นผลึกคริสตัลแล้วก็มาแลกชุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ